ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดย ใหม่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นเปาวินวอชลิควิด
ดูหน้าต่อไปสิ แกลอง search ดูดีๆสิ ไปหน้าอื่นบ้าง สวัสดีครับช่อ
ผู้พัน
ช่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมเสียงดูไม่ค่อยดีเลยอะ
อยู่ๆอาการของแม่ก็แย่ลง ตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตเลยนะคะ
ช่อใจเย็นๆก่อนนะครับ
ช่อกลัว แม่ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน
แล้วตอนนี้พอมีทางช่วยเหลือแม่ได้หรือยังครับ
คิดว่าหาสาเหตุเจอแล้วนะคะ แต่ยังไม่แน่นอน ต้องรอดูว่าจะตอบสนองกับยาที่ให้ไปหรือเปล่า ช่อคิดว่าแม่อาการดีขึ้นแล้ว แต่จริงๆมันกลับแย่ลงอ่ะ ช่อยังไม่กล้าบอกคุณย่าเลยนะคะ
ผมว่าช่อทำถูกแล้วครับ อย่าเพิ่งโทรบอกท่านเลย
แล้ว ถ้าอาการของแม่แย่ลงไปอีก ช่อไม่รู้จะทำยังไงอะ
ช่อตั้งสติให้ดีๆนะ ตอนนี้คุณแม่ของช่อเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็มีคุณหมอคอยดูแล ถ้าผมเคลียร์งานทางนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ผมจะรีบไปหาช่อทันที
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับช่อ
ดีมาก ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเอกสารปลอมที่วิชาญทำให้เควินมันใช้ชื่ออะไร
รู้ได้ยังไง
จากเศษขยะในห้องของวิชาญ
แล้วมันใช้ชื่อว่าอะไร
โทนี่เทเลอร์
อาการแม่เป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วล่ะครับ ผลต่างๆเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว แล้วก็ผลตรวจล่าสุดออกมาแล้วนะครับ เป็นเน็กแล้วล่ะครับ
แสดงว่ายาที่ให้เนี่ยตรงอาการเป๊ะเลย ขอบคุณหมอเจตมากเลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้หมอเจตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแม่จะเป็นยังไงบ้าง
ช่อครับ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่คงเป็นเพราะว่า ช่อตกใจจนตั้งสติไม่อยู่นะครับจึงทำให้มองข้ามหลายๆอย่างไปเนี่ย
ยังไงก็เถอะ หมอเจตอุตส่าห์อดนอน คอยดูแลแม่จนแม่ปลอดภัย ช่อไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีอะค่ะ
อย่าคิดมากเลยนะครับช่อ คุณแม่ของช่อเนี่ยก็เป็นคนไข้คนหนึ่ง ผมเองก็เป็นหมอนะครับ ก็ต้องทำหน้าที่หมอให้ดีที่สุด พูดถึงเรื่องอดนอน ช่อเองก็อดนอนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คุณแม่ของช่อเนี่ยปลอดภัยแล้ว ช่อต้องพักผ่อนบ้างนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่อนอนที่นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะหมอเจต
งั้นเดี๋ยวผมไปนอนที่ห้องพักแพทย์นะครับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยผมจะได้มาช่วยได้ทัน
ค่ะ
ฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะ
เราคุยกันดีๆนะมานี่ ใกล้มา ถ้ายังคุยไม่ดีเนี่ยหนวดจะหายไปสักเส้นสองเส้นนะพี่ นะครับ
ครับ
เราเริ่มคุยกันใหม่นะ
ครับผม ครับผม
ผมจะถามพี่ใหม่นะ ที่นี่มีฝรั่งชื่อโทนี่เทเลอร์ เข้าพักที่นี่บ้างหรือเปล่า
มีครับมี ครับมี
เรื่องวีซ่าของปลอมตรงกับที่วิชาญทำครับ
เข้ามากันกี่คนพี่
สองครับโอ้ผู้หญิงที่นม สองคนครับ
สองคนแค่นั้นเหรอ
ครับ สองคนครับ
ส่งกุญแจห้องมาด้วย
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่
โรงพยาบาลต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับหมอเวลาฝึกเสมอเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมี emergency case อย่างเงี้ยแหละครับที่เกิดขึ้นมา
ตอนนี้แม่หายเป็นปกติแล้วนะคะ
แล้วตกลงคุณแม่ของคุณเป็นอะไรครับ
ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
ติดเชื้อในกระแสเลือดเหรอครับ แล้วเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ที่จริงก็มีโอกาสติดได้นะคะในโรงพยาบาลเนี่ยแต่ไม่ใช่ในกรณีของแม่นะคะ เพราะแม่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ ช่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าติดเชื้ออะไรแล้วติดได้ยังไง คงต้องตรวจอย่างละเอียดอีกนิดนึงนะคะ
แปลกจริงๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ซะด้วย ช่อจะกลับบ้านเลยไหมครับเดี๋ยวผมขับรถไปส่ง
ยังค่ะ ช่อขออยู่ดูแม่ก่อนนะคะ
ผมขอโทษช่อด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถอยู่ข้างๆช่อได้ เวลาที่ช่อมีปัญหา
อย่าคิดมากนะคะ ช่อรู้ค่ะว่างานของคุณเป็นยังไง งานของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้คนตั้งมากมายนะคะ ทำงานของคุณเถอะค่ะ ขับรถดีๆนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ
คุณหมอคะคุณหมอ
มีอะไรจ๊ะ
คุณแม่คุณหมอมีอาการแปลกๆค่ะ
ไอ้เคลวิน มันนัดส่งของบริเวณนี้
ถ้าพวกมันตุกติกหนีอีกผมจะสอย รับรองไม่
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ